กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง บ่าวต่ายมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ น้องเต่าสิไปไสเนาะ
สบายดีป้าลุง จะไปซื้อของกิน
น้องเต่าสิไปซื้อของกิน บ่าวต่ายมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ย มาก็จักสิมีหยังหลายพี่น้องเอ้ย มาฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องพี่น้องเอ้ย มาก็สิเพิ่นอนามัยเฮือนซานสะอาดเรียบร้อยดีพี่น้องเอ้ย เฮาก็หากะมาฮอดหว่างบ่เหิงนี่แหละพี่น้อง มาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง หมากพริกหมากเขือที่ว่าปลูกไว้มื้อก่อน เฒ่าแม่เพิ่นปลูกว่าเป็นแนวใด โอ้ ติดเบี้ยขึ้นงามเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บักนาวเฮาว่าสิใส่ฝุ่นอยู่พี่น้อง ใส่ฝุ่นหดน้ำ อันนี้คือสวนผักเฒ่าแม่ โอ้ ต้นดอกไม้เพิ่นก็ปลูก สวนผักเฒ่าแม่นี่ก็งามเลยพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่คือสิแม่นอยู่ในเฮือนพู้นแหละ จั่งใด๋สิเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ถือว่าสวนครัวนี่ก็งามพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย มันขึ้นงามหลายเลย อันนี้คือหมากเล่น หมากเล่น หมากเผ็ด แล้วก็อันนั้นคืองอกหมากกะแซวเด้อพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นว่าหมากกะแซว จักพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นหมากหยังแหละพี่น้อง หมากเผ็ด งอก อันนั้นคืองอกหมากกะแซว โอ้ พี่น้อง หน่อไม้เฒ่าแม่ปลูกนี่พี่น้อง นี่ อันนี้คือหน่อคือกันนี่ ออกหน่อหลายเลยเด้อพี่น้องนี่ ป๊าดโธ่ หลายหน่อเติบพี่น้องเอ้ย แหนงก็พอแหนง เฮาตัดลำมันออก ตัดลำมันออกแล้วมันป่งแหนงพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่พี่น้อง หน่อไม้ก็สิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ ไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย หน่อไม้เฒ่าแม่เพิ่น จั่งใดก็สิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ได้แกง หามันยาวขึ้นจักหน่อยหนึ่ง เฮาสิเอาฝุ่นมาใส่พี่น้อง ฝุ่นคอกมาใส่ มันออกหน่อออกแหนงหลาย บรรยากาศก็ยามสวยๆ พี่น้องเอ้ย เฮาก็ขี่รถมาจากบ้านป่าก็ถือว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ค่อยมาพี่น้อง ไปแฮงหลายก็ย้านเกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย หน้าเฮือนหน้าซานก็สิเพิ่นอนามัยออกซี้แหละพี่น้อง เบิ่ง เฮาสิเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อยู่ในเฮือนว่าเป็นแนวใดพี่น้อง อันต้นบักนาวเฮาว่าสิเฮ็ดคอก เฮ็ดคอกแล้วก็สิใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นหดน้ำ สิได้เป็นหมากพี่น้องเอ้ย ต้นลำไย บักกะถิน แล้วก็บักนาวพี่น้อง ต้นบักหุ่ง บ่าวต่ายว่าสิเอาต้นบักยมมาปลูกใส่อีกพี่น้องเอ้ย ทางหน้าเฮือน ทางหน้าบ้านนี่ ซึ่งต้นบักลำไยคือกันพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งก่อนในเฮือนว่า ได้ยินแต่เสียงเว้ากันพี่น้องเอ้ย จักสิแม่นไผแหน่ ป้าโธ่ เข้ามาก็เห็นนั่งกันเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย ผู้ พี่อุ้ย น้องบิว น้องชาตรี ทางแม่ น้าบ่าว คือมานั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันแท้น้อมื้อนี้ เฮามามื้อนี้ก็คือว่ามีข่าวดีสิมาฝากมาต้อนซุเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันนั่ง นั่งเรียนกันเลยซ้ออยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิมีข่าวดีหยังพี่น้อง เจ้าสิมีขนมไข่มาฝากผู้ละก้อนว่าจั่ง
ฟังข่าวดี
พากันนั่งอยู่
เป็นแนวใด มันสิเป็นข้าวต้มขนมหรือสิเป็นแนวใดแหละ
<laughs> มีของมาฝากจากบ้านป่า มีข่าวดีมาบอก ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาบอกข่าวดีกับหมดสู่ผู้สู่คนนี่แหละพี่น้อง ว่ามีข่าวดีหยังพี่น้องมาฟังนำกันเลยพี่น้อง คือว่าบ่าวต่ายมาจากบ้านป่าพี่น้อง มีข่าวดี มีผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกพี่น้อง เพิ่นให้เงินมา เพิ่นให้เงินกะอัน มาทางน้องนัด จำนวนเงินกะ 10,000 บาทพี่น้องเอ้ย แล้วก็ให้บ่าวต่ายกับน้องนัดแบ่งกันคนละครึ่ง คนละครึ่ง แล้วก็เอามา แล้วก็ให้บ่าวต่าย ให้น้องนัดเสียค่าทำนอกธรรมเนียม เสียค่าทุกอย่างไป แล้วก็ยังเหลืออยู่ผู้ละ 4,000 บาทพี่น้อง นี่พี่น้อง 4,000 บาท เพิ่นว่าให้น้าบ่าว 1,100 ให้น้าบ่าว 1,000 บาท แล้วก็ให้พี่อุ้ย 1,000 บาท เหลือนี่ให้แม่นให้บ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี หาเงินหาคำก็ให้โชคให้หมานเด้อ เฮงๆ หมานๆ รวยๆ เด้อ เงินบาทให้ไหลมา เงินดอลลาร์ให้ไหลเข้ากระเป๋าเจ้าให้ล้นเหลือเด้อ สาธุเด้อ ถ้าแม่เพิ่นบ่ได้อีกซ้ำพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ก็อย่า ลูกได้เลยก็ดีใจแม่กะ
แม่บ่ได้ โอ้ย บ่ดีใจแน่นอน
ขอให้เพิ่นเป็นเศรษฐีพันล้านเด้อ บ่ให้อึดเงินอึดคำใช้ ให้เพิ่นหั่งเพิ่นมี
เพิ่นกว้างแหละ เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเงินได้เป็นร้อยล้านพันล้านเด้อ เพิ่นเอาให้ 1,000 ก็ดี
สาธุเด้อ ค้าขายก็ขอให้ร่ำให้รวย ให้ค้าขายก็ขอให้สะดวกสบายคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
หน่อยให้ได้กำไรหลาย คือบ่าวเหลืองเว้าแหละ ซื้อหลายได้กำไรเยอะ บ่าวเหลืองเว้า สาธุ เพิ่นหั่งเพิ่นมีเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน
มีสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืน มั่นยืนเลยพี่น้องเอ้ย
สาธุ
เป็นจั่งใด บ่ได้เห็น บ่เห็นหน้ากันหลายมื้อหลายเว็น
บ่ติดพยาธิโควิดแล้วบ่
สบายดีอยู่บ่
เออ สบายดีอยู่ เป็นหยังดอก เพิ่นคิดฮอดแต่บ่ตายว่า เจ้าบ่มาบ่ เพิ่นโทรมาหากะ อยากให้เพิ่นมา ว่าแล้วเนาะ มีบ่าวต่ายอยู่นำกะพอได้อุ่นได้ดอก เพิ่นไปบ้านป่าเลย โอ้ย คิดฮอดเพิ่น แต่ม้อยอยู่กับบ่าวสันติเลยกับน้องวินสามคน น้าบ่าวเพิ่นก็อยู่เฮือนเพิ่น ก็คิดฮอดแหล้ว บ่มีคนหลาย บ่าวเหลืองเพิ่นก็อยู่เฮือนเพิ่น บ้านเพิ่นแหละ นาเพิ่นแหละ
เออ อุ้ยก็จักเป็นอะไรพี่น้องเอ้ย หากะสิเห็นหน้ากันพี่น้องเอ้ย
แล้วก็หมดออกมาแต่ป่ามัน
ไปขุดมัน
ไปขุดมัน
โอ้
บ่ได้อยู่ดอก
มันแซง
อันนี้มันเอามา
พากันไปขุดมันแซง
มันแซงแหม
เอามาดู
พอได้ซื้อบักพริกแป้งนัวแล้ว ซื้อลูกซื้อเต้ากิน
ยากเลย จะเฮ็ดได้แล้ว อันไม่พอแพ้แล้ว
พอได้ให้ลูกไปโรงเรียนละพันสองพัน
โอ้ กะไคแน่ มีสุขภาพเข้มแข็งขึ้นมาก็พอได้ไปขุดเผือกขุดมันพาไป
ไปขุดมันนำเขา
เพิ่นนี่แหละพาไปขับรถไถ เด้ มันก็ดีต้มแล้วแล้ว อาบ่าวต่าย แม่จงเงินให้
มันแซงพี่น้องเอ้ย นี่
เอาออกแต่ถุงดีกว่า ได้สิเห็นเบิ่งนำกัน มันอันนี้แหละขุดไปขาย
นี่ อันนี้คือมันแซงเลยพี่น้องเอ้ย นี่
ນີ້ພໍ່ໃຫຍ່.
ໂອ້ ມັນແຊງຊິເປັນແບບຊີ້ເດີພີ່ນ້ອງ.
40 ບາດ ເປັນເງິນບາດກະ ເງິນລາວເຮົາກະ 10,000 ກີບ.
ຖ້າແມ່ເພິ່ນວ່າ ຄັນແມ່ນຂາຍກະຖົງໜຶ່ງ 40 ບາດ ຖົງໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງ ຖົງຢາງເຕັມ. ນີ້ ແບບຊີ້ເລີຍ ມັນແຊງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຄືຕົ້ມແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໂອ້
ຊື້ກໍກິນໄດ້ເລີຍ.
ແຕ່ວ່າກໍແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຜບໍ່ເຄີຍກິນອາດຊິບໍ່ຮູ້ວ່າມັນແຊງມັນເປັນແນວໃດ. ມັນແຊງກໍແຊບ ມັນຊິເປັນໜຽວໆ ຫວານໆ. ນີ້ຄືອັນຄ້າຍໆ ຄືຫົວເຜືອກຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ຕົ້ມຫວານແຮງແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍສົມມາພາຄວນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິໄດ້ລາພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນເດີ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມບ່າວຕ່າຍເດີພີ່ນ້ອງ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ກໍຄືສຽງດັງ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເງິນ.
ນ້ອງລິງສຽງດັງ.
ນ້ອງຈັນຕີ.